ครับเรียบร้อยนะครับ เบาะออติส แบบเดิมๆนะครับ ตะเข็บคู่แบบสวยๆนะฮะ อันนี้งานแบบสเปคแบบเดิมๆนะครับ ครับออติส 2013 นะครับ ลูกค้าจากพัทยาเข้ามาเปลี่ยนเบาะหนังนะครับ เรียบร้อยนะครับ ของเดิมหนังขาดแก้มข้างนะฮะ อันนี้ชิ้นงานใหม่หุ้มแบบสวยๆเข้ารูปนะครับ เบาะหนังสีครีมแบบเดิมๆนะฮะ งานแบบเข้ารูปนะครับ เป๊ะๆนะฮะ กระเป๋าด้านหลังมีเหมือนเดิมนะครับ ตะเข็บคู่สวยๆนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ ฝากติดตามงานได้ที่เพจ ดีไซน์บายหนูนะครับ ครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับ